กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม วันนี้ก็มาจะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ เดือนพฤศจิกายนครับ เดือนสิบเอ็ดนะฮะ เดือนลอยกระทงนะครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้วครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตหน้าร้านครับ วันนี้นะฮะว่ามีรถตัวไหนบ้างนะครับ วันนี้จะอัปเดตแต่ร้านข้างนอกนะครับ ข้างในก็มีรถอยู่ เจ็ดแปด คันนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับ วันนี้ ว่างนะครับ ก็เลยมาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปต่อแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวเช็คงานนะครับพอดีมีมีส่งเครื่องนะครับสามตัวสี่ตัวนะครับ วันนี้ ก็เลยเคลียร์ก่อนครับ เคลียร์รอส่งครับมาเดี๋ยวมาอัปเดตครับนี่ฮะรถคันนี้ก็ยังอยู่ครับเนี่ยฮะมาจากศรีสะเกษนะครับแมคโครก็ยังอยู่ครับ มาสอบถามกันได้ครับผม เดี๋ยวไปดูรถนะฮะมีเครื่องมีอะไรมีเยอะแยะนะนี่โรงเรียนเจริญวิทยาก็เจาะเครื่องแล้วครับ เป็นเครื่องร้อยสิบห้านะครับ ตอนผมไปดูเอานึกว่าเป็นร้อยแรงนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เครื่องก็มีไม่เยอะครับทางตรงนี้นะครับมีแต่เครื่องใหญ่เห็นไหมมีแต่เครื่องใหญ่เครื่อง พี อี นะฮะ พี โอ เก้านะครับนี่ฮะมอไซค์สองหมื่นใครเอาไหมครับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับสอง สองร้อยซีซีนะครับนะเครื่องก็มีประมาณนี้ครับร่อยหรอครับ อี พี มีหลายตัวครับ อี พี แล้วก็ หก บี บี ครับ ตัวนี้ สี่ บี อี สอง ครับ เครื่องดีเลยตัวนี้สวยมากเลยครับ เครื่องนะฮะตัวนั้นก็ตัวโน้นก็เป็นอ่า พี ดี พี ดี พี ดี พี อี มีครับ หก บี บี มีครับ หก บี จี ไม่มีครับ หก บี จี หมด หก บี เอฟ หมด หก บี ดี หมดครับ เครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้ครับ ร้อยยี่สิบ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณปีหนึ่งครับ อันนี้จะไปส่งนะครับ ส่งคลองแปดนะฮะ ส่งคลองแปดครับเนี่ยสวยๆเลยล้างแล้วครับ เดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวแพ็คของไปส่งนะครับพวกนี้อ่ะตัวนี้จะฝากฝากรถไปนะครับ ฝากรถไป ไม่ได้ไปด้วยตนเองนะครับนะฮะแหนบครับแหนบหน้าเจ็ดนะครับ ยอดฮิต เครื่องพวกนี้ก็เครื่องรอรื้อครับ ส่วนรถเป็นคันนะครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ ก็เหลือไม่กี่คันครับนะสีวิไลทัวร์นี่ก็เครื่อง พี โอ เก้า ครับนะฮะส่งก็ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับ มามาฝั่งนี้ครับ ส่วนคันนี้นะครับ เครื่องน้ำดันนะฮะนางพญาตัวถังสเตนเลสนะครับ ตัวนี้นะฮะไปเร็วๆนะครับ วันนี้นะฮะตัวนี้ครับช่วงล่างห้างแท้นะครับ ใครจะไปต่อดัมต่ออะไรก็ลองเข้ามาครับ เจ โอ ห้า ซี นะฮะขอขายชุดช่วงล่างหรือเป็นคันนะครับคันนี้นะฮะ ขอชุดช่วงล่างหรือเป็นคันนะครับ นี่ฮะส่วนรถโบราณ คันนี้ยังอยู่นะครับถอดหำขายไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ลูกเฟืองท้ายถอดไปเรียบร้อยแล้วครับ เครื่อง ดี เอ ครับ ร้อยยี่สิบ สมศรีครับนะฮะ เครื่องท้าย เครื่องดีๆจำๆเลย นะฮะ นี่ฮะเบนซ์เบรกแห้ง คันนี้ ออกมาจากรถนกน้อยนะครับ ออกมาจากรถรถนกน้อยอุไรพร นะฮะบานเย็นครับ หมูกจุบปูดแล้วครับนะฮะ เดชอุดมนาเจริญ เครื่องสวยๆเลย หก เอช เอช ครับตัวนั้น สองร้อยสิบไม่มีเทอร์โบครับตัวนั้น นี่ฮะ ปิดตำนานคันนี้ครับรถนกน้อย นกน้อยอุไรพรหรือเสียงอีสานนะครับ รถเป็นรถบ้านรถแต่งตัวนะครับปิดตำนานแล้วครับเหลือแต่ <laughs> เหลือแต่โครงครับ ช่วงล่าง ไปหมดแล้วครับช่วงล่างนะครับเดี๋ยวจะไปส่งนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับนี่ฮะช่วงล่างเป็นแห้งหน้าหลังเลยครับเป็นเบนซ์แห้งหน้าหลังเลย ทรงสวยอยู่นะรถนกน้อยนะครับเป็น แต่ตัวถังมันผุเกินไปนะครับ นะฮะ พรเจริญก็ประมาณนี้ครับ เป็นโล่งๆไหมครับ ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ครับ เอช โอ เจ็ด ซี Turbo ครับตัวนี้ ที่ขับมาจาก โซ่วิสัยนะครับจังหวัดบึงกาฬ นะฮะ ข้างหลังก็ จะประมาณนี้ครับ เศษเหล็กไม่มีแล้วครับเหล็กเริ่มลงแล้วของเริ่มลงแล้วนะครับ นะฮะกระบะ เอ็น เค อาร์ ครับใครหาอยู่ นะฮะกระบะ เอ็น เค อาร์ พอได้อยู่นะครับกระบะแต่คัสซี ไม่สวยแต่มีทะเบียนแจ้งจอดเรียบร้อยแล้วครับพอเครื่องขายไปแล้วครับเครื่องแจ้งจอดโอ้หัวไปไหนนี่ หัวขายแล้วมั้งเนี่ย ไม่อยู่น่าจะขายแล้วนะครับ คัสซี เฮ้ย ทะเบียนก็ขายเรียบร้อยแล้ว ไม่มีทะเบียนแล้วครับ เพราะคัสซีมันจะอยู่ข้างขวา นะฮะของ เอ็น เค อาร์ เอ็น พี อาร์ พวกนี้นะครับ นะฮะคันนั้น เบนซ์นะครับ เนี่ย เครื่องเบนซ์ร้อยสิบนะครับตรงวอลโว่ ก็ลองมาดูครับ ส่วนคันนั้นนะครับพิษโลก เชิงหวายยังอยู่ คันนั้นมาเดี๋ยวผมพามาดูเครื่องยนต์ครับที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนี่ฮะ เครื่องตัวนี้นะครับเครื่องร้อยสิบห้านะครับจะ เอาไปส่งที่เดียวกันนะครับเดี๋ยวจะฝากรถไปนะครับ ไปส่งที่คลองแปดนะครับกับเครื่องร้อยยี่สิบตัวนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นร้อยสิบห้านะครับ เอาไปหมดแล้วครับรอล้างครับ รอล้างรอล้าง นะฮะโอ้โหดูครับสายไฟ เป็นตัดซัดใช่ปะ เนี่ยมาดูตัวนี้ครับตัวนี้เป็นเครื่องยกลงนะครับไม่ใช่เครื่องตัดนะครับ เค สิบสาม ดี ฝาสูบสองท่อนนะครับ ไปหาอยู่ช่วงนั้น คนถามหาเยอะเลยนะฮะเป็นเครื่องเขายกลงนะครับไม่ใช่ ตัดออกจากรถนะครับเครื่องดีเลยเพราะว่าเขาอัพ อัพเป็น สี่ร้อยนะฮะ เป็นสี่ร้อย กว่านะครับ มันขึ้นเนินไม่ไหวครับเขาก็เลยอัพเป็นสี่ร้อยกว่า นะฮะ พร้อมเกียร์เลย พร้อม slow เลยนะครับ slow ขายไปเรียบร้อยแล้ว อี พี ร้อยครับนะครับ พี โอ เก้า หก ดี สองสอง เดี๋ยวผม หก ดี สองสองนี้ยังอยู่อยู่ อันนี้ พี อี ครับ พี อี ท่อ อ้อมแต่เขาทำเป็นท่อข้ามครับแปลงมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเขาตัด อ้อมไปไหนไม่รู้มั่วซั่วไปหมดเลยครับนี่ครับพี่ดีครับ ไปเร็วๆเลยนะครับใครสอบถามอะไรก็เข้ามาเลยครับแคปหน้าจอแล้วก็ส่งให้ผมดูนี่ตัวนี้สามร้อยแรงสวยๆเลยพี่ นะฮะ คลัตช์สิบเจ็ดด้วยฮะ สวยๆเลยคลัตช์ใหญ่ด้วยครับตัวนี้ ยังไม่ถูกช่วงยังไม่ถูกช่วง เลยเยอะ นี่เบนซ์สองร้อยสิบ นี่ส่วนตัวนี้ครับหกดีสองสองลูกค้าต่อราคาไปแล้วไม่มาเอาครับ โอ้โหโทรมาหาผมประมาณเกือบสิบครั้งนะครับ มาต่อราคานะครับหกดีสองสอง ปั๊มลมคู่ด้วยครับปั๊มลมแฝด นะฮะ ต่อราคาแล้วยังไม่ไม่มาเอานะครับแสดงว่า สงสัยว่าหาเงินยังไม่ทันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ในเล่มเป็น พี สิบเอ็ด นะครับ ในเล่มเป็น พี สิบเอ็ด แต่ผมดูคล้ายๆเหมือน พี โอ เก้า มากเลย เครื่อง แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้ เอช โอ เจ็ด ซี เฮ้ย หก ซี ครับปั๊มใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ <laughs> นี่ฮะ ตัวนี้สองร้อยสี่ป่ะนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องหลวมนิดนึงครับแต่สตาร์ทติดง่ายครับเทอร์โบเนี่ย ลั่นเลยครับเสียงเทอร์โบ เนี่ย อี พี หลายตัวอันนี้ อี เอช เจ็ดร้อยครับ อี เอช เจ็ดร้อยเหลือไม่เยอะนะครับเหลือตัวสองตัวนะครับ ช่วงนี้ไปหาอยู่นะครับ อี เอช เจ็ดร้อย ตัวนี้ปั๊มไม่ดี ตัวนี้ปั๊มไม่ดีนะครับเครื่องตัวนี้มาขับมาจาก พิษณุโลกแล้วครับตัวนี้ปั๊มมันไม่ดี เนี่ยปั๊มมัน มันน่าจะมีเสียงแต๊ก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 นะครับนี่ฮะเขาก็เลยเชื่อมไว้ เนี่ย เขาเชื่อมไว้นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนปั๊มเลยนะฮะเปลี่ยนปั๊มเพิ่งเสร็จนะครับก็เลยแช่น้ำยาไว้ เปลี่ยนปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับ เครื่องยนต์นะครับพวกเกียร์ล็อกกี้ เอช โอ แปดรอบสองไม่มีนะครับ ช่วงนี้ไม่มี นี่ที่เด็ดครับ ตัวนี้เป็น เอ่อ เจ โอ แปด ซี เจ โอ แปด ซี นะครับ ตัวนี้จะละล้างไปส่งนะครับจะส่งลูกค้าขายแล้วนะครับ เครื่องรถนกน้อยอุไรพรแล้วครับในตัวนี้ นี่ฮะ สองร้อยหก แต่ ใส่เกียร์ เอช โอ มานะครับไม่ใช่เกียร์ เอ่อ เกียร์ แซด เอฟ อะไรของเขาแล้วครับตัวนี้นะฮะ นี่เขาว่ามันต่างกันแค่ปั๊มครับสองสี่สองหกตัวนี้เขาว่าเป็นสองหกนะครับมัน ช่วยดูหน่อยครับมันใช่ไหม นี่ฮะปั๊มใหญ่ไหมครับตูดใหญ่ๆเลยนะ มืด ซ้อนแสง แส่ได้ไหมเนี่ย ล้างเสร็จแล้วแส่อยู่ด้วยนี่
โอเคตัวผมก็เนาะ
บ่ได้บ่ได้ล้างบ่ได้ล้างไปล้างตัวพุ่นเลยไปฉีด นี่นี่นี่ฉีดตัวนี้ เพราะว่ามันจะได้ไปส่งตัวนั้นแส่ไว้เป็นปีเลย ตัวนี้ให้มันแห้งจักหน่อยอย่างเอาน้ำยามาใส่อีกนี่มืออื่นอย่างล้างอีกนี่ นี่ฮะ ตั้งแต่เป็นรถมาเนี่ยไม่เคยล้างอ่ะ ตอนนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นรอส่งพวกนี้ครับ แถมน้ำยาซื้อสองตัวแถมน้ำยาหนึ่งลังนะครับ <laughs> น้ำยาล้างเครื่องมาวินนะครับ เนี่ยมัน อันนี้ก็ต้องเป็นรถมานี่ยังไม่เคยล้างเลยนี่ ซี บี ดี ครับ เราเครื่องพวกนี้เครื่องตระกูล อีซูนี่ ทุกรุ่นแหละครับทุกยี่ห้อมันคล้ายๆกันนะครับ แต่ อีซูโอ้โหแต่ละรุ่นเหมือนกันเปี้ยเลย นะฮะ เราต้องดูรหัสโค้ดนะครับ โค้ด ซี บี ดี ซี บี อี ซี บี บี ซี บี อี สอง ซี บี อี หนึ่ง อย่างนี้ครับไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังครับข้างหลัง ไปดูพาไปดูบ้านครับไปถึงไหนแล้ว ผมก็ยังไม่ได้ลง ไปเลยครับ เดือนหนึ่งละยังไม่ได้ลง เดิน ลงข้างล่างเลย โอ้นี่ไงหัว เอ็น เค อาร์ อ๋อ ขอโทรมาหาหัว เอ็น เค อาร์ บอกไม่มี เนี่ยฮะ ไม่อยู่บ้านสักที ธนาวุฒิ นี่ฮะ สวยระยะแปดเมตร นี่ฮะหัว เอฟ ซี หัว เอฟ ซี ครับ ลองมาดูครับ หัว เอ็น เค อาร์ ตัวนี้หัวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผุอยู่นะครับ คันนี้มาจากไหนเนี่ย อันนี้เป็นโรงเรียนเพชรผ่องพันธุ์ โอ้โหถังน้ำมันสวยๆเลย บุ่มละ สองร้อยลิตร เฟืองท้าย เอฟ ครับ ไม่รู้มันเป็นรอบไหน อันนี้ก็เจาะแล้วครับ เดี๋ยวรอว่างๆแล้วค่อยตัด ชุดโบกี้นิสสัน น้องเบียร์เนี่ยมันปกติมันตัดไม่ได้นะครับเพราะมันขิวมันติดบ้านคนตัวนี้ นะฮะ นี่หัวยาวเทรลเลอร์มีคันเดียว <laughs> ใครอยากได้ไปไหม เทรลเลอร์ ยังอยู่ครับ นี่ฮะ ของไม่ใช่ว่ามัน มันมีขายได้ขายไม่ได้นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็อยู่เป็นสองปีตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ย้ายมานี่แล้วนี่ นี่ตรงนี้เป็นหญ้านี่มีแต่เหล็กทั้งนั้นเลยนี่มีแต่เงินทั้งนั้น ไม่ใช่ว่ามันขาย ได้ง่ายๆนะครับของนะฮะ ไม่ใช่ว่าเอามาปุ๊บขายปั๊บเลยนะฮะ มันก็มีขายได้ขายไม่ได้ครับเราก็ ไม่ใช่ว่าบางคนเขาก็ ขายได้เร็วนะครับแต่บางตัวมันก็ ยังไม่ได้ขายนะครับนี่ฮะ รถศรีสะเกษนะครับ รถโบราณ ยางแปดสองห้าเริ่มหายแล้วครับนี่ฮะหนองโคโคกครับสวยได้สีตัวถังมันเริ่มผุเริ่มอะไรแล้ววะฮะมีคนถามเยอะอยู่นะครับ ส่วนรถดำคันนี้นะครับ ก็ไปหมดแล้วครับ หรืออะไรหมดแล้วนะครับ เอามาตะบึงการ เอามาจากหนองคาย เนี่ยเครื่องร้อยเก้าห้าครับ ตัวนี้ ยังอยู่นะครับเนี่ยซื้อมา ร้อยจมดินแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ น่าจะได้รื้อเศษเหล็กหมดแล้วครับนี่ใครหาอะไหล่อยู่นะครับ เครื่อง วี แปด โม่ปั่นปูนด้วย นี่ฮะอีซู เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตัดเอารถน้ำยังอยู่ครับ ยังอยู่แต่รถนะครับแต่ เครื่องเกียร์ผมขายหมดแล้วนะ อันนี้แต่หัวตัวนี้สวยเลยนะ หัวตัวนี้ เอฟ บี เอาคือเป็นสี จัง จังหน้าบิดเบี้ยว เป็นเพาเดียวที่เอกนะครับ นี่ฮะรถหกล้อ ข้างหลังก็จะเดิมๆครับ ชัยภูมิเป็นยังไง ถ่ายรูปไปยัง คันนี้นะ คันเหลืองนะ ถ่ายไปยัง โอ้หัวตัวนี้ซีรีส์ห้าร้อย โบราณครับ ฤดูเก็บเกี่ยวครับช่วงนี้นะครับ คนขายรถเยอะนะครับยังไม่ได้ไปเอารถอยู่สี่ห้าคันนะครับยังไม่เข้ามา เพราะว่า ช่วงนี้เข้าหน้าเกี่ยวข้าว ลงทุนนะครับ ต้องใช้ตังค์ โอ้นี่ฮะบ้าน เริ่มขึ้นชั้นสองแล้วสั่งไม่อยู่สั่งไม่อยู่วันนี้ เริ่มขึ้นชั้นสองแล้วครับ นี่ฮะชัยภูมิชุมแพยังอยู่ สวยดีสี ขนาดจอดนานแล้วยังไม่แตกไม่ผุเลยอ่ะอันนี้ สีทนได้จริงๆทำอู่ไหนนี่ ข้างบนก็ยังโอเคเลย สีไม่ลงไม่ลอกเลย สุดยอดจริงๆรถรถ รถบริษัทนี้นะครับจงเจริญเนี่ยครับชัยภูมิจงเจริญเนี่ย รถแกมีแต่คันสวยๆนะขนาดเก่าๆนี่ยัง ฝุ่นไม่จับเลยนะดูที่ ยังสวยอยู่เลย ฮะโรงเรียนอนุบาลเฝ้าไร่ครับ ยังอยู่ครับ นะฮะ ยางแปดสองห้ายางไม่สวยละนะฮะ ตู้สีข้าว ปีนี้ยัง <laughs> ปีนี้ได้รถสีข้าว นับคันได้ประมาณสองสามคันเนี่ยเอามาตัดนะครับ ช่วงนั้นช่วงเขา เขาจะหากันโทรโทรมาหาผมเยอะเลยรถสีข้าวนี่ช่วงนี้ ใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวนี่ มันผัดไม่มีเขาเขาไม่ขายช่วงนี้ ช่วงเขาขายช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราซื้อมามันก็ไม่ได้ขายเราก็มาตัดเศษเหล็กทีนี้คันดีๆสวยๆอย่างนี้นอกจากจะเป็นรถสวยๆนี่มันขายได้อยู่นะรถสีข้าวถ้าหลังนะเพราะว่าเขาไปทำอีแตนอีเตือนอย่างนี้นะครับ ยางหัวฟูโซ่ครับ อ่า ไปครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับทุกคอมเมนต์นะฮะ ก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ บางทีก็เนี่ยอย่างนี้นะครับไป ขี่รถอย่างนี้ ไปกลับอย่างนี้นะครับว่านี่ก็ไปคลองแปดมา ไปกลับตื่นแต่ตีสี่ กลับก็สองทุ่มถึงบ้านสองทุ่มอย่างนี้นะฮะ ก็ไม่มีเวลาตอบนะครับถ้าจะเลือกแต่ตอบคนนั้นก็ จะน้อยใจนะครับผมก็เลยอ่ะ ไม่ตอบหมดเลยแต่อ่านทุกคอมเมนต์ครับ อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็กดใจให้ทุกคอมเมนต์ครับ นะฮะหรือติชมมาได้ครับติชมมาได้นะฮะเรื่องอันไหนที่ผมไม่รู้ก็ ติชมมาได้ครับว่าบางทีผมก็ไม่รู้ทุกอย่างนะครับ ก็อาศัย กับ เอฟ ซี หรือว่าคนที่เขาคุ้นเคย ตรงนั้นจริงๆนะครับ ส่วน อันไหนที่ไม่แน่ชัดก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับต้องหาข้อมูลดีๆนะครับเพราะว่าเรา เผื่อเด็กรุ่นหลังเข้ามาเขาก็จะเอาไป ความจำผิดผิดผิดไปนะฮะ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นนะฮะ มาจริงจังช่วงหลังๆนะครับ มา ใครหาอะไรอยู่ก็ประมาณนี้ครับอะไรล็อกๆแรกๆก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ฮะ ไปครับผมใครหา อันไหนอยู่หรือว่าจะขายรถก็ติดต่อมาได้ครับผม ทาง ใต้คลิปนี่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ